มุมที่สวยงามอีกมุมหนึ่งที่บ้าน เดินดูทีไรก็ชื่นใจค่ะ พามาชมนาคราช ที่ปลูกแขวนไว้ในกระถางเยอะแยะมากมายเห็นไหมคะ สวยงามค่ะ นาคราชเราปลูกไว้เพื่อความสวยงาม นั่งมองไปฟังเสียงนกไป เสียงนกเยอะมาก จิบจิบจิบเยอะมากเลยจ้า เห็นไหมเขาโค้งสวยงาม แต่ยังไม่อยากให้เขาห้อยลงมา เอาเชือกมัดเขาไว้อยู่ ให้เขาโค้งสวยๆก่อนค่ะ ค่อยปล่อยเขาลงมา อันนี้ก็สวย ต้นนี้ก็สวย นะคะ อันนี้สวย อันนี้จะต้นใหญ่มากค่ะ อันนี้ต้นใหญ่ เพราะว่าทำเขาโค้งๆไว้ในกระถางเห็นไหมคะ ทำโค้งๆไว้ ถ่ายย้อนแสง อันนี้ก็สวยค่ะ ติดรั้ว ความโค้งของเขาดูสิ โค้งขนาดไหน เห็นไหมคะ กอแน่นๆ กอแน่นๆ โค้งสวยๆ อันนี้เป็นนาคกันงูค่ะ ต้นไม้กันงูที่เราได้มาโดยบังเอิญ มีผู้ใหญ่ท่านหนึ่งให้มา ก็ยังมาเพาะไว้แต่เขาขึ้นช้ามาก อันนี้เป็นกันงูที่เขาขึ้นช้า แต่เราก็พยายามที่จะเพาะพันธุ์เขาไว้ เห็นไหมคะ ความสวยงามของนาคราช อันนี้กระถางนี้เป็นนาคกันงูค่ะ เห็นไหมคะ กำลังขึ้น ไต่เยอะแยะเลยค่ะ เห็นไหมนาคกันงู อันนี้ถ่ายหน้าบ้านเสียงจะดังหน่อยนะ มีเสียงรถไถเพราะอยู่ติดทุ่งนาค่ะ อยู่ติดทุ่งนาก็มีเสียงรถไถ แต่ว่าอันนี้เราก็เพาะไว้เยอะเหมือนกันเห็นไหมคะ เพาะนาคราช เพราะว่าหน้าฝนมาบางทีเขาเน่า เน่าเสร็จเราก็เอามาตัดแล้วก็ให้เขาเอามาปักใส่กระถางไว้ เพาะเขาไว้ เห็นไหมคะ เยอะแยะเลย ความสุขเล็กๆน้อยๆที่เราสร้างของเราเอง ขอบคุณที่รับชมค่ะ